ง่ายๆฝึกโยคะที่บ้านวันนี้ไปหฐโยคะนะคะ โยคะง่ายๆโยคะเบื้องต้นฝึกได้ในทุกๆวัน เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะทำร่างกายกันก่อนค่ะ สองแขนเหยียดไปด้านหน้า หัวแม่มือค่ะ กำมือ แล้วหมุนข้อมือค่ะ วอร์มก่อนเนาะ หมุนที่ข้อต่อ แล้วหมุนกลับค่ะ ทวนกลับคืนนะคะ จากนั้นคลายมือค่ะ สะบัดมือค่ะ ประสานมือยืดฝ่ามือออกไปด้านหน้าค่ะ หายใจเข้ายืดแขนขึ้นค่ะ ดึงท้องแขนไปด้านหลังหูค่ะ ปรับลมหายใจลึกๆยาวๆค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจออกคลายค่ะ พนมมือที่กลางหน้าอกแล้วยกหัวไหล่หมุนกว้างๆค่ะ คลายบริเวณหัวไหล่นะคะ หมุนไปแล้วหมุนกลับค่ะ กระตุ้นกล้ามเนื้อ จากนั้นคลายค่ะ เหยียดขาไปด้านหน้าค่ะ ขยับน่องนิดนึงนะคะ รวบขาชิด หมุนค่ะ หมุนไปแล้วหมุนกลับค่ะ กดสองเท้าลง กระดกปลายเท้าขึ้น กดลง นี่คือการวอร์มอยู่เลยนะคะทุกคน ยก งุ้มปลายเท้าลงค่ะ แผ่นิ้วเท้าออกให้กว้าง ชันเข่าทั้งสองข้างขึ้นค่ะ ทีนี้เราจะล้มเข่าไปซ้ายไปขวานะคะ ให้รู้สึกถึงการบิดบริเวณช่วงเอวนะคะ ได้บิดขวาค่ะ ให้รู้สึกว่าสะโพกเราได้คลายนะคะ วางเข่าไปทางด้านซ้ายแล้วหันหน้าไปทางด้านขวา มองไปที่มือขวาค่ะ ยืดหน้าท้องไปด้านหน้านิดนึงค่ะ หายใจ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ แล้ววางเข่าไปทางด้านขวา บิดลำตัวมองไปที่มือซ้ายค่ะ ยืด ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วไปสู่ท่าโต๊ะค่ะ เราจะไปท่าลำตัวแล้วนะคะ เราจะกางแขนเท่าหัวไหล่ กางเข่าเท่าสะโพกค่ะ หย่อนท้องลง แคทคาวค่ะ เชิดหน้าขึ้นค่ะ หายใจออกมือดันพื้น เขม่วท้องโก่งหลังแผ่สะบักกว้างๆค่ะ เก็บคางชิดอกตามองที่สะดือค่ะ หย่อนท้องเงยหน้าขึ้นค่ะ หายใจออกโก่งหลัง เก็บคางแผ่สะบักกว้างๆค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หย่อนท้องโด่งสะโพกเงยหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลังเก็บคางแผ่สะบัก เก็บคางค่ะ หายใจเข้าหย่อนท้องค่ะ หายใจออกโก่งหลังเก็บคางแผ่กว้างๆค่ะ หายใจเข้าโด่ง เอ้ยแอนหลังค่ะ หายใจออกโก่งหลังค่ะ เก็บคาง เข้าหาอกค่ะ หายใจเข้าแอนหลังค่ะ หายใจออกโก่งหลังเก็บคางที่อกค่ะ หมุนตัวเองเป็นลำเป็นตัวเป็นลำกลมเป็นวงกลมกว้างๆนะคะ คลายข้อต่อสะโพกและหัวไหล่ค่ะ แล้วหมุนกลับค่ะ ทวนกลับค่ะ ค่อยๆวนกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ หายใจสบายๆค่ะ ยืดยาวต่อเนื่องค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ จิกเท้าด้านหลังค่ะ ยกสะโพกขึ้น downward dog ค่ะ ดันสะโพกสูง เขย่งเท้าย่ำเท้าซ้ายขวาขวาซ้ายค่ะ ขยับช่วงล่าง และวางส้นเท้าทั้งสองข้างลงค่ะ ดันหัวไหล่ให้ห่างหูนะคะ ผลักต้นขาค่ะ ผลักทุกอย่างยืดตัวยาวๆค่ะ ในวาว downward facing dog นะคะ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกให้ยาว ค้างไว้ห้า สี่ สาม สอง เก็บซี่โครงดันสะโพกสูงนะคะ ผลักสะโพกนะคะ และหนึ่งค่ะ วางเข่าทั้งสองข้างลง กลับมาที่ท่าโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเราจะกระตุ้นแกนกลางลำตัวนะคะ รวบเข่าทั้งสองข้างชิดติดกันค่ะ ยกขาซ้ายขึ้นค่ะ เหยียดขาซ้ายไปด้านหลังค่ะ แล้วกระดกเท้าซ้ายหาหน้าแข้งค่ะ ถีบส้นเท้าซ้ายไปด้านหลัง เชิดหน้าค่ะ เตะขาซ้ายสูงค่ะ โดยที่สะโพกของเรายังคว่ำอยู่นะคะ เราจะรู้สึกว่าหลังส่วนล่างได้ทำงานนะคะ ขาจะสั่นๆเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ เขม่วท้องค่ะ เชิดหน้าไว้ค่ะ แล้วขยับขาขึ้นลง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  ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ยกขาค้างไว้ค่ะ จะเมื่อยบริเวณสะโพกหน่อยนะคะ สาม สอง และหนึ่งค่ะ วางเข่าลงค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ ยกขาขวาขึ้นค่ะ เตะขวาขึ้น อย่าลืมหมุนต้นขาขวาคว่ำลงมานะคะ ปลายเท้าชี้ลง ปลายเท้า ชี้ลงหาหน้าแข้งนะคะ ถีบเท้านะคะ จะรู้สึก กระตุกที่หัวเข่าเหยียดตรงได้ดีแล้วมือดันพื้นแล้วยืดอกขึ้นค่ะ อย่าให้หัวไหล่ทรุดนะคะ ยกขาข้างขวาขึ้น แล้วขึ้นลงขึ้นลง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วค้างไว้ค่ะ สาม สอง หนึ่ง กลับที่ท่าโต๊ะค่ะ นั่งลง สุดท่าชายโพสค่ะ นั่งลงทับส้นเท้าค่ะ หายใจเข้าลึกๆยาวๆค่ะ สองมือส่งไปด้านหน้าค่ะ สาม สอง หนึ่ง ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ใครที่ใส่ส้นสูงบ่อยๆนะคะ ยกขาซ้าย ไขว้กับขาขวาค่ะ กระดกปลายเท้าขวาด้านหน้าขึ้น โน้มตัวไปด้านหน้าค่ะ วางมือลงไปที่พื้นค่ะ ก้มตัวลงผ่อนศีรษะลงที่พื้นค่ะ หรือจะจับเท้าดึงเข้ามาก็ได้นะคะ ให้รู้สึกว่าน่องได้ยืดเหยียดนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวๆ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกคลายค่ะ ชันเข่าซ้าย ยกแขนขวาขึ้นค่ะ ศอกขวาไขว้ไขว้แขนเข่าซ้ายค่ะ แล้วเอาแขนซ้ายวางไปด้านหลังหมุนหัวไหล่มองข้ามหัวไหล่ซ้ายค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คลายค่ะ เปลี่ยนข้างกันนะคะ สลับข้างค่ะ วางเข่าขวาทับเข่าซ้ายค่ะ กระดกปลายเท้าหาหน้าแข้งแล้วเอาปลายเท้าขวา เอ่อ ติดกับต้นขาซ้ายเลยนะคะ หายใจเข้า หายใจออกพับตัวลง หรือจะจับปลายเท้าก็ได้นะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวๆ วางศอกค่อยวางค้างที่เขาได้วางค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ และตั้งชันเข่าขวาขึ้นค่ะ หายใจเข้าส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดาน หายใจออกบิดเอาศอกซ้ายขัดหัวเข่าขวา แล้วเอาแขนขวาวางไว้ด้านหลัง บิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ ค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง คลายค่ะ กอดเข่าชิดอกค่ะ โก่งหลังนะคะ เอาหน้าผากวางที่หัวเข่า ค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหฐโยคะในวันนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ลองฝึกกันดูนะคะ แล้วใครอยากได้ท่าอะไรก็คอมเมนต์แจ้ง บอกจอยได้นะคะ เดี๋ยวจอยจะทำให้นะคะ และจะได้มาอธิบายให้ว่าทำไมเกิดจากอาการอะไร ทำไมถึงเกิดจากเอ่อเจ็บตรงนี้เกิดจาก พฤติกรรมแบบไหนนะคะ เราจะแก้แก้ตั้งแต่พฤติกรรมเนาะ มันจะได้ช่วยให้หายในระยะยาวนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ